ทุกท่านพนมมือนะครับพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา
อ่าญาติโยมที่มาในงานพร้อมด้วยท่านเจ้าภาพอ่าก็ให้ตั้งจิตตั้งใจ สมาทานศีลมี
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเว
ทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
รม กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเว
ทานิสมาธิยามิ
ปานาปาราธิกาวาภิกามิ จักสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สีเรนะสุขติงยันติ
วิปติปฏิภาหายะสัพพสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายะปริตังภูธมังคารังวิปติปฏิภาหายะสัพพสิทธิยาสัพพพายะวินาสายะปริตังภูธมังคารังวิปติปฏิภาหายะสัพพสิทธิยาสัพพโรควินาสายะปริตังภูธมังคลัง
ตุ สักเกกาเมจรูเปสเมยัคฆคันทัพพนาคา ติตันตาทันติเกยังมุนิวลวจนังสาทโอเมสุนันตุธัมม
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยามิทุติยามิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉา มิโยจาตัวมาระสภาสาวินิโมจยันตัวภาเพสิเขมังจนตังวินัยยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโรกาสนาทานจวินายการจตันเตจะสาเตชยสิทธิวัติมาคังทิยานิโคธรรมทรังสทาเรสาตาวโหสันติกโรสุยินโนธรรมังวรันตังศิรสานามานิโมหัมปทารังอุปสันตทาหังตนะโมเทสาตยารัตตาสรตนาตยาสสาตุกังนะโมโอมกาเตียตาสตาสวะตัวตยาสปินา มุตตมังปฏิโรปเตสวาโสจะพุเทจะกตปุญญาตาอันตสัมมาปณิทิจะเอตัมมัง มุตตมังพาหุสันจันจะเสปัญจวินโยจะสุเสขิโตนะภะตถารันสสังฆโหอนากุราชกามันตา ตามังคารมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกามาจะสารเตียวิรเตียปาปามาจะปานาจะสัญญโมอาปมาตัวจะธรรมเมสุเอตัมมัง ตมังคารวจะนิวาตัวจะสันตุนทีจะกตัญญุตากาเรธัมมังคารมุตตมังเอตาทิสานิกตวาน พันธมปราชิตาสามพันธโสทิงคานชันติตันเตสังมังคารมกามันนิราชโตวาจวรตัววามนุสสตวานนิกามิโนโคตมสาส นามิเตปฏิปันตาอมตังวิ หราธามุทานิพุติพุชมานาอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีมิเตขีนภิชาอวิรุณิชันทานิพันติทีรายทายัมปฏิโกอิธรรมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวิโรปังเคหิเมเมตังเมตังหิจะปาตะเกหิเมเมตังเมตังทิปาตะเกหิเมจตุปะเทหิเมเมตังเมตังพหุปะเทหิเมมามังอปาตะโกหิงสิมามังหิงสิทิปาตะโกมามังจตุมปะตัวหิงสิมาสิริหิงสปานิอหิวิชิกาสตปะเทอุนนานาภิสระพัวมัวสิกากตาเมราคากตาเม ตาปฏิกมันตุพัวตานิโสหังนะโมภะคะวะโต สันตานังสัมมาสัมพุทธัสสะ
สันติ
ปาทาอวันจนามาตาปิตาจนิคันธาชาตเวทปฏิกรรมสหสานเจกเตไมหัง ปัญจริโตสิกขีวันเจสิโสรสกริยสานิอุทกังปัตวา สิกขีสานเจนะเมสโมยาทิเอสยทวนตวจนังจนกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินทัวทันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกทุงวาทาปิโรปิเนมนาทันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานินันโทปนันทภุจกังวิพุทธังมหิทิงมุนเตนะเทระภุจเกนะตมาพยันตัวอินทัวปเตสวิธินาสตวาภาวนาภิรตา ตุขาชันตุเทวตาคา สัพเพพุทธาปรัมปันตาภาเกกานัน พรังอรหันติทิมติเตโชชยสิทธิมหิทิมหาคุณาปริมิตปุญญาธิการสสะพันตรายนิวารณสมัทธาสภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตวาติสมหาปุริสรักขณานุภาเวนะชัพพันนรังสิยานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัสสปารมิตานุภาเวนะทัสสอุปปารมิตา เวนะทัสสปรมัตถปารมิตานุภาเวนะสีรสมาธิปัญญานุภาเวนะภูทาเวภาเว เวนะเยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะนวโรกุตตรธรรมานุภาเวนะอัตถังกิกมาคานุภาเวนะอัตถสมาปัตติยนาสุปายาสาวินาสันตุสาปอันตรายาภิวินาสันตุสาปสังกัปปาตุยหังสมิจันตุทีคายุตาตุยหังโหนตุสตวะสเชียเวนะสมังกิโกโหนตุสาปทาอากาสปาพตวนภูมิคังมหาสมุทธาอารัก
อ่าที่นี่โยม เสร็จพิธีของพระกันในที่นี้ก็กล่าวคำ
ตัสสะ
สุทินัง
สุทินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสวัคคยาวหัง
อาสวัคยาวหัง
นิพพานปัจจโย
นิพพานปัจจโย
โหตุ
โหตุ
อนาคเตกาเล
อนาคเตกาเล
พันเต
พันเต
มีความเลื่อมใส
มีความเลื่อมใส
ปู่ย่าตายายของข้าพเจ้าด้วย
อีกทั้งพร้อมปู่ย่าตายายของข้าพเจ้าด้วย
อีกทั้งสัมปันนชนทั้งหลายด้วย
อีกทั้งสมณชนทั้งหลายที่บรรดาข้าพเจ้าทั้งหลาย
หลาย ได้กระทำ
ได้กระทำอุทิศให้ไว้แล้วนั้น
อุทิศไปให้แล้วนั้น และเมื่อท่านได้รับแล้ว
เมื่อท่านได้รับแล้ว
ก็ขอให้ท่าน
ขอให้ท่าน
จงได้อนุโมทนา
จงได้อนุโมทนา
ในผลบุญ
ในผลบุญสะท้อนกลับมายัง
ผลกุศลบรรดาข้าพเจ้าทั้งหลาย
บรรดาข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ประสบแต่ความสมบูรณ์
ให้ไพบูลย์
ในพุทธกร
กับไวยาวัจกร
ของพระคุณท่าน
ของพระคุณท่าน
ถ้าหากพระคุณท่าน
ถ้าหากพระคุณท่าน
ต้องการ
ต้องการ
ที่จะประสงค์
ที่จะประสงค์
ใช้สอย
ใช้สอย
แลกเปลี่ยน
แลกเปลี่ยน
สิ่งหนึ่งสิ่งใด
สิ่งหนึ่งสิ่งใด
อันคู่ควร
อันคู่ควร
กับสมณบริโภคแล้ว
กับสำนักบริโภคแล้ว
ขอให้พระคุณท่าน
ขอให้พระคุณท่าน
จงได้
ส่งแก้วเบียร์เรายื่นมาเลย
ขึ้นก่อนทุกครั้งครับไม่ว่าทำพิธีอะไรก็แล้วแต่
พร้อมพร้อมยังครับ พร้อมนะอ้าวนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะ
โน ยาตีนัง โหนตุ สุขิตา โหนตุ ยาตโย อิทังโน ยาตีนัง โหนตุ สุขิตา โหนตุเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้พยาบาท
อย่าได้พยาบาท
เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
อนีคาโหนตุ
อานีคาโหนตุ
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุข
อย่าได้มีความทุกข์กาย
อย่าได้มีความทุกข์กาย
ทุกข์ใจเลย
ทุกข์ใจ
สุขีอัตรักษาตนให้พ้นจากทุกภัย
รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด
ตั้งจิตตั้งใจรับพร ยะถาวริวหาปุลาปาริปุเรนติสากัลลังเอวเมวัยโตทินังเปตานังอุปกัป
ยาภิวินาสันตุจเตชะสาจยสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพรังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒเทียจยสวาสตวาสาจะอายุจะเชียวสิทธิภวันตุเตภาเวนัสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาภาวันตุเต
เป็นทุกข์เป็นทุกข์เป็นทุกข์ทุกทานนะ
อ่าใครยังไม่ได้
เอาละ
อาจารย์ไอ้ไอ้พระนี่เอาไว้ทั้งถุงเลยไม่ได้เหรอครับ พระพระที่แจกเอาไว้ทั้งถุงเลยไม่ได้
ขอถวายท่านทุงหลวงพ่อว่าแจก ปลาอื่นมังเรา ซึ่งทุกอันไพบูลย์กล่าวคือบางทบนิพพานสถานที่อันเสถียรอันทุกประเสริฐทุกคนทุกทาน